คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะอยู่ไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ6ไม้เท้าค่ะ ใบที่2ค่ะ5ไม้เท้าค่ะ ใบที่3ค่ะ2เหรียญค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะการงานที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ แม้มันจะติดขัดมีอุปสรรคมากมายนะคะ มันจะสำเร็จนะคะใช้เวลาสักนิดนึงใช้ความอดทนมากหน่อยนะคะ แต่สำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการพูดการเจรจาต่อรองกับผู้ร่วมงานนะคะหรือการพูดคุยกันนะคะ อาจจะมีปัญหากันได้นะคะเพราะว่าความอารมณ์ร้อนหรือว่า ความใจร้อนของคุณหรือทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ จะทำให้เกิดปากเสียงกันได้นะคะให้ใจเย็นกันนิดนึงนะคะแล้วทุกอย่างจะลงตัวค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงเวลานี้นะคะเป็นการเงินที่ค่อนข้างจะมีรายจ่ายกับรายรับพอๆกันนะคะหรือว่าคุณเอาเงินนะคะไปลงทุนใน การ ทำอะไรสักอย่างนะคะทำให้มีการหมุนเงินในช่วงเวลานี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ